สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด เที่ยวแรกของวันครับ ต้อมหมอความ <laughs> ไอ้ต้อม ต้อมเล่นไรครับ ต้อม เนี่ยเที่ยวแรกของงาน ดำไม่ลงอีก ดำมันไม่ลง ไม่ได้เอาโซ่มาด้วยนี่ <laughs> ต้อม ต้อมขอความช่วยเหลือด่วน เดี๋ยวไปดูหน้าต้อมก่อน จบ ใจเย็นๆ แม่
ถ้าเดินมัวฟ้าไทยเบอร์เฮ้ย มันเบอร์เอาไอ้ตีนนะ
เองจะถอยยัดไปอะไรนะ นานมันอยู่ข้างนี้แล้วเนี่ย มาเทตรงนี้ก็ได้ อยู่ข้างบน
แน่นอน ถ้าอัดเนาะ ถ้าอัดแน่นอน
อู้ อารมณ์ต้มอะ <laughs> เที่ยวแรกเนี่ย เที่ยวแรกของวันนี้บ่
เที่ยวแรกวันนี้
เฮ้ย ไหนรถไถ เอ้ย เอามาลากว่ะ เอี้ยว ไอ้ก๊อฟ เอารถไถมาดิ เมื่ออนุเดิมมิงม่วง มิงม่วงใน ชม พระว่าก๊อฟอยู่รถไถหมดจานตระบุ
ไอ้ข้างล่างน่ะเบรกไอ้นั่น ไอ้เป็นรถ ได้ท้ายเป็นไอ้พดเต็ก
ต้อมขอความช่วยเหลือด่วน
ได้โดนหลองขึ้นมึง
เออ นี่ ประสบการณ์นั้นโชกโชน <laughs> รถไถมา โซ่ก็ไม่ได้เอามาอีก โซ่อะ
เจ้าดำสันบาน
มันไม่ลง
อ๋อ มันไม่ลง อ๋อ ไปกีบ
ไทยไปเบอร์
ไปไทยไปกีบ ไม่ตัดเถอะ ก็ไปจอบคนเดียว
บอกว่าไทยเบอร์ไปจอบไอ้อันนี้ก็ไทยเบอร์
ไปเบรกรถยางบานนะ รถยางบาน
ไปวิ่งปากบ่อครับ แล้วก็จะวิ่งเข้าหมู่บ้าน
อะไรก็เนี่ย ก็เป็นปานเลย ก็เป็นปานที่ต้องวางท้ายรถออกก่อน ปานที่ไม่ได้
เอารถไถมาช่วยต้อมก่อน
รับที่ก่อนไป รับที่ก่อน
ไป ไป ไป
ต้มไม่ต้ม ขับรถเล่นในโทรศัพท์นี่แหละไอ้ต้มอ่ะ เนี่ยให้นักศึกษาขับรถไถครับวันนี้
ดันได้ใจไปก็ได้ดันได้ใจไป ยกตู้ยกเต้า
เฮ้ยขอสักบาดแผลหนึ่งดิ
ที่ภาษา
ดันเลยเนาะดันงัด
โดนดันดินน่ะดันกองดินน่ะ
ดันออกก่อนเอ็งดันขึ้นทางก่อนนะ
เฮ้ย ไม่ดันดินเลยเดินไปดันดินเลยอ่ะขึ้นดันดินเลยน่ะ
เอ็งดันให้ดันมันลงอ่ะ
ขึ้นไปดันได้ไหมไหว
ได้ขึ้นไปคอมเลยเอ้ย ขึ้นไปคอมกระบะเลย
ทัน
ยืนตรงๆแล้วก็ขึ้นไปให้ดำมันลง
เดี๋ยวตาจะเอาเนี่ยเดี๋ยวจะลงเนี่ยดัก
เออ <laughs> โอ้อนุก็ประสบการณ์ก็ งึกงึกงักงัก เออดันเลยดันกองดินเลยกระแทกไป
อย่าไปดันรถเขา
ดันดินนะยกผานขึ้นสูงๆอ่ะ
ขึ้นไปบนรถนะ
เออ แน่
ยายโดนบาดทางยกมันยกได้แค่นั้นเนาะตะกี้
พุ่งไปเลยชนไปเลย
ที่เล่นให้มันไปดันดินตรงนี้ออกมันก็ห่างมันขึ้นไม่ไหว
ฮู้
ไอ้ย้อยดันได้
ไอ้เรื่องดันตัวเลยต้มเอ้ยขึ้นไปดันบนนู้นเลยนะ
ไอ้ฟาดเจงกับมอดเลยเนาะ
เล่นอะไรวะ
<laughs>
จอกว่ะจอก
ว่าต้มไอ้ต้มหาเหลี่ยมไม่เจอแล้ว มัวแต่เล่นโทรศัพท์ขับรถน่ะ
เกรงใจไป โทรมาแล้ว ผมมาแรกกับวิ่งไปก็ลูกไปสาวไปตาตัว
ต้องช่วยตัวเองแล้วต้ม
มาลงนิ้ว
ดำไม่ลงครับโซ่ก็ไม่ได้เอามา
ไปช้าไปเลย โอเคนะ พอติโตตัวน้อยตะแก
โซ่เมียนเฮ้ย វាមិនយកមក
ต้องเทียบรถ
โซ่มีแต่ไม่ยกขึ้นรถมา อยู่ที่โกดังเลยนู่นน่ะ ไอ้แม็กเองก็ถอยไปเทตรงนู้นแม็ก โน่นน่ะ ข้างๆ โน่นน่ะ ไอ้ตรงนี้ก็เทได้นี่ เอ้ย มานี่เลยนี่ ตัวโบกพร้อมเครื่องไปโบก ส้ม เริ่มទៅចាក់ក្នុងស្រុកសិនទៅ វាដាក់ឲ្យស្នំជាងនេះតិច ក៏ไปบางดูจำគ្នាណា เวลาเนี้ยก็เทก็ดันนิดๆ หน่อยๆ อะไรโมโนจำเนี่ยกลางไงหนูนี่ติด วิ่งออกไปเข้าหมู่บ้านเลย นี่ ไม่ลงครับ ดำไม่ลง เอา เลย เมืองโตเอ้ย จ้าเนาะ มันจะไปแล้ว เอา โอ้ ฝาท้ายเป็นรอยอีก เอา ดัน ดันเอง พานยกดำอ่ะ เดี๋ยวให้มันนุ่นก่อน
<laughs>
ต้มอ่ะ ต้ม
เป็นรอยหมดเลย
เทืองดะรถไถ โอ้ย เวีย เวีย จราน บ้านบ่อบ้านเกิดตี จ้าหนู ฮะ
โอ้ យកស្លីងមុំយកមកនោះអា
អីស្លីងខ្ញុំគោដាងវានឹមនេះមិននេះខ្លួនឯង พอ พอ อันนี้โทษใครไม่ได้ เพราะว่าดันเองเป็นรอยเอง <laughs> ต้อม
โอ้ แบบนั้นพี่ยางจะยับ
<laughs> เอา ไปไหม ลอง ลอง ลองเลย ไปเลย เลย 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 อาบเอ้ย อาบเอ้ย มือ ไอ้เลิกแท้ อ้อย เทืองโยได้ดมละ เลย เลย เอา เทือง เอาดินใส่ สอน สอน เอาดินใส่ก่อน นี่อย่าได้ดุล อาแม็ก จัดการรถไถไว้ มือเวรยุ่มเฮ้ย มันจะร้องไห้เลย ต้อมอ่ะ นี่แหละ ไอ้เล่นแต่โทรศัพท์นี่ ขับรถไถนิดเดียวบอกว่าเหนื่อย นี่ อาต้อม คอยว่าไอ้อยู่ ต้มลงดำก่อน ต้มลงดำก่อน เอา เทือง จรานา ฝาท้ายตุ๊กเทือง ดึงฝาท้ายให้หน่อยดิ ดึงฝาท้าย เป็นไงรถไถนะ เทือง มือบ้าน เตียงฝาท้าย ไอ้ถอยแต่ ไอ้เทืองเตียงฝาท้าย เอา เอา ส้มจุย ไม่ถอยกรอยติด เตียงท้ายถอยกรอยติดฮะ เอา พอ เอา ให้ลงก่อน เอา ไม่ ไม่จอดตรงๆ ดิ
เอา